สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนรวยก่อนเลขเด็ดมาเลรู้ก่อนออกเต็งเน้นๆสูตรง่ายๆย่อยๆสี่สูตรค่ะ สูตรของเรานะคะ สดใหม่วันต่อวันสูตรแรกจะเป็นหลักสิบรางที่สามบวกหลักหน่วยรางที่หนึ่งหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่งหลักหน่วยรางที่สามบวกหลักร้อยรางที่สองและหลักหน่วยรางที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางที่หนึ่งค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเราไปสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็นสามสิบเอ็ดคูณแปดสิบแปดค่ะเท่ากับ สองเจ็ดสองแปด สามสิบสี่คูณเจ็ดสิบแปดค่ะเท่ากับสองหกห้าสอง และสามสิบเจ็ดคูณสิบเก้าเท่ากับเจ็ดศูนย์สามหลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะเลขเดี่ยวที่ได้นะคะจะได้เป็น แปด ห้า สาม สอง ศูนย์ หกและเจ็ดค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า สามบวกหกเท่ากับเก้า และแปดบวกแปดเท่ากับสิบหกใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็นสองเจ็ดสองแปด สองหกห้าสอง ศูนย์เจ็ดศูนย์สาม แปดห้าสามสอง แปดเก้าเก้าหก เก้าห้าสามสอง และห้าสามเจ็ดหกค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆสองรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือแปดเก้าเก้าหก และเก้าห้าสามสองค่ะตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกเลขเด็ดมาเลในงวดที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะโดยการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็นสามสิบคูณยี่สิบเอ็ดค่ะเท่ากับ หกสามศูนย์หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะแปดสิบเก้าคูณเก้าสิบหกเท่ากับแปดห้าสี่สี่ เก้าสิบห้าคูณสามสิบสองเท่ากับสามศูนย์สี่ศูนย์ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็นแปด ศูนย์หก สาม สี่ และ ห้า ค่ะเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น สี่บวกศูนย์เท่ากับ สี่ หกบวกสามเท่ากับ เก้า ศูนย์บวกห้าเท่ากับ ห้า และ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับ ศูนย์ ค่ะแนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น ศูนย์หก สามศูนย์ แปดห้าสี่สี่ สามศูนย์สี่ศูนย์ แปดศูนย์หกสาม หกสามสี่ห้า สี่เก้าห้าศูนย์ และ สามสามหกแปด ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะไอ้บอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย